รูปผลงานมือนี้ครับ
เอาก็ ขึ้นมาเบิ่งก็
ผลงานมือนี้ใครอยู่ครับ
นี่ชุดแรก
มีชุดแล้วครับ
เอาคือนี่
มากับทีมงานครับ3-4 คน
จนบ่ได้นั่งครับมีอย่างจะนอน ถอดลักเกอร์ ยังบ่หูครับว่าจักโล ปลานิลเขื่อนลำปาวครับ พอแล้วแรง เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยมมันไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาล โอ้ไปเยี่ยมอยู่อันนั้นเด้ โอ้ ครับ ใช่
ไป มาวัดอะไร
ครับนี่นะครับผลงานมือนี้ครับ
โอ้ยบ่แม่น